อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน เสียงมีเสียงด้วย ได้ยินเสียงไหม ตอนผมเอามือลูดเหมือนมีเสียงเหมือนข้างในเป็นกรวงหรือเปล่า ข้างในเหมือนเป็นที่กรวงโล่งๆ แล้วก็มีการเสียงสะท้านออกมา พี่ FC ก็ดีใจเหมือนกันใช่ไหมฮะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าใครชอบไม่ชอบยังไง เฮ้ย เฮ้ย ป้ามึงอะเฮ้ย เฮ้ย พี่เจอปะ นั่น พี่ เจออะไรไหม ทำไม ผมเพิ่งเจออะ แป๊บนึงนะผมยังไม่ สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่นะพี่นะ วันนี้ฮะทุกคนครับผมจะพาพี่ FC ทุกคน กลับไปสถานที่หนึ่งนะ ซึ่งผมเองเคยมาครั้งเดียว ผมเคยมา เมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้ว3 เดือนที่แล้วได้นะ ช่วงนั้น ผม เดินป่าแล้วเหมือนจะหลงมานะทุกคนนะ ไม่แน่ใจว่าหลงป่าหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ผ่านมานานละ ทุกคนจำได้ไหมที่ผมเคยไปเจอ เขาเรียกว่าไงอะ เป็นเหมือนปลวก จอมปลวกก็ว่าได้ ทุกคนครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากจะเชื่อนะ ผม ผูกเป บริเวณปลวกตรงนั้น ซึ่งคิดว่า ตอนแรกผมวางแผนเหมือนจะนอนตรงนั้นเหมือนจะหลงป่าก็นอนตรงนั้นนะทุกคนเพราะหาทางออกไม่เจอ ผมมีความคิดว่าอ่ะ ไหนๆก็ หลงป่าละ ก็เลยขอนอนในป่าแล้วก็เจอปลวกตรงนั้นผมคิดว่าการที่ผมนอนใกล้ปลวกความเชื่อส่วนตัวผมนะ ถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้น ให้เขาคุ้มครองผมอันนี้คือความเชื่อผมแต่สิ่งที่ผมคิดผมไม่เชื่อจะเจอตัวเองนะ ผมเจอหญิงสาวคนหนึ่ง ผมมั่นใจว่าเป็น พญาปลวกอ่ะนางพญาปลวกทุกคนของอันนี้ความเชื่อผมเองนะใครจะมองไงผมไม่รู้นะใครจะคิดยังไงผมไม่รู้แต่ความเชื่อผมคือเขาเป็นคนที่อยู่ในปลวกนั้นหรือเปล่า เป็น สาว หญิงสาวที่ดูแลปลวกนั้นหรือเปล่าเพราะผมเห็น ว่าเขาออกอยู่นั่งอยู่ในเปลผมแล้วทุกคน ตอนที่ผมเจอเขาเขานั่งอยู่ในเปลผม แล้วจากนั้นผมเจอเขา เขาก็เดินหายไปวับไปกับตาเลย ซึ่งผมมั่นใจประมาณ 50% ทุกคนว่าเป็นพญาปลวก อีก 50% ผมอาจคิดว่าเป็นพวกผีสางนางไม้นะทุกคน ก็เป็นไปได้ เดี๋ยววันนี้ผมกลับไปตามหาอีกครั้งหนึ่ง จุดที่ผมเคยเจอพญาปลวกตรงนั้น เป็นจอมปลวก ผมไม่รู้ว่าผมได้เจอหรือเปล่า จะหาเจอหรือเปล่า เพราะว่าเส้นทางที่ผมจะไปก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปมากละ อีกอย่างที่ผมมาครั้งก่อนเหมือนเป็นช่วง อันนี้คือว่าช่วงฤดูใบไม้ผลิ ไอ้ใบไม้ร่วงอ่ะพี่ๆ ทุกอย่างมันจะโล่ง มันดูเห็นชัดง่าย แต่ตอนเนี้ยเหมือนป่ามันทึบกว่าเดิม ทุกอย่างดูทึบดูแน่นไปหมด ไม่รู้ว่าจะไปทางเดิมได้อีกหรือเปล่านะ ก็ต้องไปดูก่อนว่า จะเจอตรงไหนยังไง ถ้าไม่เจอ ผมคงไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ถ่ายนะ เอ้ยไม่ได้ให้พี่ FC ดูนะ แต่ถ้าเจอผมจะเอาคลิปเนี้ยที่ถ่ายอยู่เนี้ยลงให้พี่ FC ดูนะ ก็ไปลุ้นพร้อมกันนะ ผมจะเจอหรือเปล่า ฝากพี่ FC นะครับผม ถ้าดูคลิปนี้อยู่ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ที ผมไม่รู้ว่าผมจะสำเร็จภารกิจครั้งนี้ไหม คือที่กลับมาไม่ได้กลับมาเพราะว่าจะมาหวังอะไรสักอย่าง คืออยากกลับมาพิสูจน์ว่าเขายังอยู่ที่นั่นหรือเปล่านะ ถ้าพี่ FC ดูคลิปผมก็คงจะจำได้ว่าผมเคยมาเจอเขาที่นี่นะทุกคนนะ ไป กดไลค์กดแชร์ผมที เป็นกำลังใจให้ผมที แล้วก็ไปลุ้นไปชมพร้อมกันว่าผมจะกลับมาเจอพญาปลวกไหม เขายังอยู่ที่นั่นหรือเปล่า ไปเดินทางกันทุกคน let's go พี่ครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะ ผมไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าผมจะเจอหรือไม่เจอ ผมอาจจะเจอก็ได้หรือไม่เจอก็ได้ เพราะว่าเส้นทางที่ผมกำลังเดินอยู่ แทบจะไม่เหมือนเดิมเลยทุกคน มันเปลี่ยนไปมากเลยพี่บอกเลย เพราะว่าหลังจากที่ผมกลับไปครั้งนั้นก็ไม่ได้มานี่อีกเลย มาครั้งเดียวนะช่วงนั้น แล้วก็ฝนก็ตก การที่ฝนตกเนี่ยทำให้ป่าดูเขียวแล้วก็รกไปหมดเลย ยังไงก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจนะ ถ้าพี่ FC กดไลค์กดแชร์ผม หรือภาวนาให้ผมปลอดภัยผมก็จะตั้งใจสุดๆทุกคน เฮ้ย ได้ยินเสียงปะเสียงเหมือนใครกำลังคุยกันเลย ถ้าได้ยินเสียงนี้อย่าเข้าไปหาเด็ดขาดนะ เตือนไว้ก่อน ควรจะหลบไปดีที่สุดนะ อย่าเข้าไปหาเด็ดขาด ไม่รู้เป็นเสียงคนดีหรือคนไม่ดีนะพี่ FC ตอนนี้ป่าล้อมรอบผมทุกองศา นี่นะ ไป เดี๋ยวผมขอเปิดเป็นกล้องหลังพี่ FC ดูแล้วกันว่าเส้นทางมันเป็นยังไง แล้วก็ตอนนี้ผมที่มาคือไม่ใช่ทางเดิมแน่ๆ เพราะว่าผมหาทางเดิมไม่เจอนะ มันรกไปหมดทุกคนดิ จะหาทางเดิมที่ไหนก่อนนะ เพราะว่าผมไม่เคยมาและคิดว่าไม่มีใครมาด้วยเส้นทางนี้ทุกคน ไป ดูดิทุกคน ดูเส้นทางที่ผมกำลังเดินสิ ไม่ใช่ง่ายๆนะพี่ โอ้โห อะไรครับเนี่ย มาเจอไหมอะ คือตอนผมเดินเข้ามาแรกๆก็เป็นทางที่ผมมาก็จริงแต่ยิ่งเดินมาทางมันยิ่งมองไม่ออกว่าอยู่ตรงไหน ทางเดินเริ่มหายไปนะ ไม่เริ่มหรอกทุกคนมันหายไปจริงๆดูดิรกไปหมดเลยนี่เปล่า ไม่ใช่นั่นมันก้อนหิน ไม่ใช่ทุกคนนะเป็นก้อนหินนะว้าจะเจอไหมทุกคน ถ้าไม่เจอพี่ FC คงจะไม่ดูคลิปนะไหนอะไหนวะทุกคน มันคืออะไรอะปลาเหรอ ไม่โฟกัสเลย อื้อหือ กลิ่นออกเปรี้ยวๆนะ โอ้ผมคิดว่าปลวกนะไม่ใช่นะ เป็นก้อนหินนะ โอ้นกร้องเสียงเพราะมากเลย ยังไงดีอะ เราจะเดินตามหาทางไหนต่ออะทางมันดูรกไปหมดเลยทุกคน ดูรกดูไม่มีทางเดินเลย ไปต่อกัน สวยจัง เถาวัลย์ ผมไม่ได้เหมือนเสียงแมลงหรือผึ้งเนี่ยบินอยู่ บนเหนือหัวผมเนี่ยมันกำลังทำรังหรือเปล่า นี่ก็ปลวกนะ มันไม่ใช่ปลวกที่ผมเจอนะทุกคนคนละแบบนะคนละอย่างกันเลย ไม่ใช่นะ เริ่มคุ้นๆละใช่นี้ไหมนะ เริ่มคุ้นๆเส้นทางละ มัน น่าเป็นเส้นนี้หรือเปล่า นี่ดอกไม้สวยว่ะ นี่ผมชอบดอกนี้มากเลยทุกคนเจอปะ เจอน้อยมากในป่าแต่ว่าเจอทีแล้วแบบรู้สึกดีทุกคนเลย มันขาวสะอาดตามากเลย ดูบริสุทธิ์มากๆนะ ใครรู้จักชื่อดอกนี้บอกทีนะ สวยมาก ผมคิดซะว่ามันเป็นดอกที่ นำโชคนะ มันจะพาผมไปหาเจอพญาปลวกก็ได้นะถ้าผมเดินตามนี้ไป <laughs> นี่ความคิดส่วนตัวทุกคนนะอย่าไป <laughs> คิดว่าผม บ้าอย่าคิดว่าผมบ้าแล้วกันนะผมคิดว่าเป็น มด เฮ้ย เอาดี ทุกคน เห็นเหมือนผมไหม เห็นเหมือนผมไหมทุกคน ใช่ใช่ไหม หรือว่าไอ้ดอกนี้จะนำโชคจริง เฮ้ย เฮ้ย ผมเจอดอกไม้ก้มมองปุ๊บ เงยหน้ามาพูดจะไม่ทันจบ ผมเจอปลวกนะทุกคน นี่นะ เจอไหม นี่ ใช่ นี่แหละ คือพญาปลวกที่ผมตามหา เนี่ย จอมปลวก จอมปลวก เจอแล้ว เจอแล้ว ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้เลย แต่เมื่อก่อนมันโล่งก็มันใบไม้ไม่หนาขนาดนี้ทุกคนเจอปะ ผมมาเมื่อก่อนใบไม้ไม่หนาแบบนี้ พี่ย้อนไปดูคลิปได้ถ้าอยากจะรู้ว่าผมมาจริงหรือไม่จริง ใช่ นี่แหละ ผมมาเมื่อก่อนอะโล่งร้อนหมดเลย ตอนเนี้ยทุกอย่างเขียวแล้วก็ปกคลุมด้วยใบไม้หมด แทบจะมองไม่เห็นนะทุกคนดิทางเข้ามา รกปะล่ะดูดิ แทบมองไม่เห็นทางเข้าเลยนะ ทุกอย่างล้อมรอบด้วยต้นไม้ แป๊บนึงผมขอ เคารพท่านก่อนนะ ผมมาดีนะครับผมไม่ได้มาร้าย ผมตั้งใจจะมาดูว่าท่านยังอยู่ที่นี่ไหม แต่ปลวก จอมปลวกอันเนี้ย บอกเลยว่าใหญ่มาก ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดว่าใหญ่ไม่ใหญ่แต่สำหรับผมอะมันใหญ่ แล้วก็ ดูน่านับถือมากทุกคนดูดิ สูงประมาณเอวผมได้นะ ความสูงของปลวกอันนี้ นี่ผมเคยผูกเปลตรงนี้เจอไหม นี่ เคยผูกเปลตรงนี้ นะทุกคนนะ ช่วงที่ผมเดินป่าหลงนะ ผมไม่ได้ผูกเปลตรงนี้เลย แต่เจอหญิงสาวคนหนึ่งออกมาจากไหนไม่รู้ ผมมั่นใจว่าอยู่ในเนี่ยแถวนี้แหละ อยู่แถวปลวกอะแล้วก็เข้ามานั่งบนเปลผม นะ ผมขอตั้งกล้องดีกว่า นั่งพักเนี่ยทุกคนนะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่บริเวณด้านหน้า ข้างๆจอมปลวกนะทุกคนนะ ซึ่งผมเองก็ จะขอนั่งพักนี้แล้วก็คิดว่า ผมดีใจแล้วที่ได้เจอ ผมไม่รู้นะว่า ดอกไม้ดอกเมื่อกี้ อะไรหยดใส่ผมไม่รู้นะมันเป็นน้ำ ใช่ไหม นิ้วนางผมอะทุกคน เหมือนมีอะไรหยดใส่ผมอะทุกคนนะ ผมไม่รู้คืออะไรนะ ซึ่งบอกเลยว่าผมโคตรดีใจเลยที่ผมเจอดอกไม้ดอกเมื่อกี้สีขาวนะที่อยู่ในป่า แล้วผมก็เงยหน้ามาเจอ จอมปลวกตรงนี้ ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำพาผมมาหรือเปล่า หรือว่าโชคชะตา หรือว่ายังไง หรือว่าดวง คือเอาตรงนะทุกคน สิ่งที่ผมเจอเมื่อครั้งที่แล้วที่ผมมาเจอหญิงสาวนั่งบนเปลอะ อาจจะเป็นพวกแบบ ผีป่านางไม้นะ อันนี้ก็อยากให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อยากให้ใช้แบบวิจารณญาณในการรับชมทุกคนนะ วิจารณญาณในการรับชม คือไม่ได้บังคับให้เชื่อหรือต้องเชื่อยังไง ไม่ต้องบังคับให้ดู ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะ เราไม่ได้มาทำให้ทุกคนต้องมาคิดเหมือนเรา เชื่อเหมือนเรา บางคนดูเพื่อความสบายใจก็ได้นะครับผม บางคนดูเพื่อความบันเทิง บางคนดูเพื่อแก้เครียด คนจะเชื่อแล้วก็ไม่ว่าอะไร แต่เราความคือเราตั้งใจทำมาเพื่อให้ทุกคนดู ตัวเราเองก็มีความเชื่อเรื่องนี้เหมือนกันทุกคนนะ บอกเลย เสียดายนะทุกคนรอบนี้ผมไม่ได้นำเปลมาด้วยไม่ได้ติดมา อยู่ที่บ้านซักตากแห้งไว้อยู่ ถ้ามีเปลมาคงจะได้ผูกเปลนอนตรงนี้ทุกคนนะ ชิลๆเพราะว่าอากาศไม่ร้อนทุกคนดูดิ ที่ผมอยู่ใต้ร่มไม้มีกอไผ่อยู่เป็นร่มด้วยทุกคน ถ้าผูกเปลคงจะชิลมากๆนะ ตอนนี้ยุงล้อมรอบผมเยอะมาก แต่ว่ามันไม่กัดเพราะว่าผมทายากันยุงมาแล้ว ผมขอทำการสัมผัสสักหน่อยนะทุกคนนะ อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน เสียงมีเสียงด้วย มีเสียงตอนผมสัมผัสอะ ฟิวฟิวฟิวอะ มาใกล้ๆ จะได้ยินชัดๆเหมือนผมนะ อุ้ย ยุงกัด มาฟังใกล้ๆกันนะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม ตอนผมมือลูดเหมือนมีเสียงเหมือนข้างในเป็นกรวงหรือเปล่า ข้างในเหมือนเป็นที่กรวงโล่งๆ แล้วก็มีการเสียงสะท้านออกมา รู้สึกกันเลยนะ แล้วก็เสียงชัดด้วย ผมไม่รู้ว่าด้านในปลวกตรงเนี้ย มีปลวกกี่ล้านตัวกี่หมื่นกี่แสนตัวนะ แต่เชื่อเลยว่าพวกเขาโคตรเก่งที่สร้างขึ้นมาอย่างนี้ได้ เดี๋ยวผมขอนั่งรอนี้ก่อนแล้วกันนะนั่งพักไปด้วย ผมไม่รู้ผมมาเจอหรือเปล่าแต่วันนี้ดีใจละที่มาถึงแล้วก็ได้เจอ พญาปลวกหรือว่าจอมปลวกที่นี่ ก็ถือว่าคลิปนี้สำเร็จด้วยดีในการมาเจอปลวกนะทุกคนนะ ตั้งใจไว้ก็ได้เจอจริงๆ แล้วก็เจอแบบว่าไม่คิดว่าเจอด้วย โดยดอกไม้ดอกนั้นทำให้ผมได้มาเจอปลวก ถือว่าอากาศดีไม่ร้อนมากเท่าไหร่ชิวๆนะ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็นั่งมาเกือบ15 ทีนะ ก็ไม่เจออะไรเคลื่อนไหวหรือว่าไม่เจอวิแววใครออกมานะ ผมก็คงจะ ปิดคลิปละแล้วก็ วันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมทำสำเร็จแล้วก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่ ได้เจอพญาปลวกจริงๆ ซึ่งอยากจะบอกว่าโคตรดีใจแล้วก็โคตรแฮปปี้แบบพิเศษมากๆ คือผมตั้งใจมีความมั่นใจมีความตั้งใจมาที่นี่ และผมก็มาถึงและผมได้เจอ จอมปลวกที่นี่ ผมเองไม่ได้หวังว่าต้องเจออะไรหรือว่าต้องอะไรแค่ขอแค่ได้มาที่นี่แล้วก็ได้เจอจอมปลวกอยู่ที่เดิม ไม่มีการทำลาย ไม่มีใครมาทำลายที่นี่ ผมก็ดีใจแล้วทุกคน นะ ก็หวังว่าพี่ FC คงดีใจพร้อมผม แล้วก็เรื่องโชคลาภต่างๆที่ใครคิดว่าจะได้หรือว่าอะไรก็ ทุกคนครับ <laughs> ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะ ก็ถ้าได้มันก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถือว่าเราได้มาเที่ยวป่าด้วยกันแล้วกันนะ ไม่ได้มาหวังเพื่อจะเอาสิ่งอะไรทั้งนั้นทุกคนนะ นี่ เจอไหม ซึ่งผมก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนเจอปะ พี่ FC ก็ดีใจเหมือนกันใช่ไหมฮะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าใครชอบไม่ชอบยังไง เฮ้ย เฮ้ยป้ามึงอะเฮ้ย เฮ้ยพี่เจอปะ นั่นนั่นนั่น พี่ เจออะไรไหม ทำไมผมเพิ่งเจออะ แป๊บนึงนะผมยังไม่กล้าแตะเท่าไหร่ ทำไมผมเพิ่งเจออะ แล้วผมมาตั้งแต่แรกผมมาถ่ายพี่ FC ดู ใกล้ๆนะแต่ไม่เจอเหมือนเป็นลูกแก้วเม็ดใสๆเฮ้ย ใครมาวางไว้ปะวะ พี่เหมือนมีใครมาวางไว้หรือเปล่า อารมณ์มันไข่มุกเลยพี่มันไข่มุกอะลูกเล็กๆหรือไข่ของพญาปลวกหรือเปล่า พี่ดู อยู่ใกล้ๆ อยู่บนยอดของจอมปลวกนี่เลยเจอไหม เฮ้ย เอาไงคือผมเห็นอย่างนี้คือ แป๊บนึงนะผมจะ เอากลับไปไหมทุกคน หรือเขาตั้งใจให้ผมเอากลับหรือเปล่าให้ผมเห็นหรือเปล่าเพราะว่าตอนแรกผมมั่นใจว่าผมถ่ายผมไม่เจออะไรทั้งนั้นนะ ผมเพิ่งจะเจอตอนก่อนผมจะกลับเนี่ยพี่ จริงๆ นี่ ไหนกันไหนๆผมขอสัมผัสแล้วกันนะ โอ้ยที่สวยมากเฮ้ยมันเป็นไข่ไอ้พี่ นี่นะ น้ำหนักก็พอประมาณนะ นี่นะ มันเป็นไข่มุกอะไรสักอย่างอะสีใส คล้ายๆลูกแก้ว แต่อยู่ตรงนี้เมื่อไหร่ยังไงผมไม่รู้ พี่ผมควรจะยังไงอะถ้าผมเก็บแบบนี้จะมีคนมาเจอไหมอะ คือเขาตั้งใจให้ผมเจอหรือเปล่าแล้วก็ให้ผมเก็บไว้ กับตัวหรือเปล่าหรือยังไง คือตอนแรกผมไม่เจอผมเพิ่งเจอตอนจะกลับ พี่ๆคิดเหมือนกันใช่ไหม เพื่อเป็นของดีเป็นเครื่องรางของนำโชคก็ได้นะ นี่นะผมขอนำกลับนะพี่นะ ไปทุกคนกลับกันทุกคนขอบคุณท่านมากนะครับ โคตรดีใจทุกคนได้ของกลับไปด้วย